บอสโจยมนินทร์ออกมาชี้แจงแล้วนะครับว่าเกิดปัญหาอะไรขึ้นในรายการคุยแซบโชว์ทำไมน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงถึงไม่ได้ร่วมเฟรมครอบครัวเดี๋ยวลองไปฟังคลิปนี้ครับเดี๋ยวนนท์จะมาเล่าให้ฟัง
เทปแรก ที่พ่อโจไปนั่งกับแม่นุชเป็นหยังคือขาดอีหลา แม่นบ่อย่าเอาลมเป็นใหญ่ในสิ่งที่มันบ่แม่นและมันบ่ใช่ ผมจะพูดให้ฟังนะครับ สิ่งที่มาออกรายการ คุยแซบโชว์วันนี้ ทางรายการ เขาอยากได้บริบทของ พ่อโจ กับแม่นุช ภาคของอีหลานี่ เคยสัมภาษณ์มาแล้ว แล้วอีหลาอุ๋งอิงกะไปนั่งน้ำกันนี่ครับ ปกติอีหลาอุ๋งอิงไปนั่งน้ำกันนี่ครับนั่นลูกอุ๋งอิงก็จะไปนั่งด้วย แล้วไปยังก็บอกไปนั่ง พอไปถึงรายการ ไปฮอดรายการแต่งหน้าอีหลาแต่งตาแล้วเราไปฮอดหมอนอิงถามพ่อโจชุดอีหลา อ้าว อีหลาคือบอกก็พอแล้วว่าสิไปกับคู่บี้ เข้าใจกันคนละความหมายกันมือออดิชั่นเพิ่นบอกกับพ่อโจอยู่พ่อโจละแล้วว่าเออครูบี้เออไปเอาเลยลูกไปเอาเลยลูก นึกว่าหมอนอิงจะไปเอาติดกับครูบี้เองชุดออกรายการ บ่ได้ว่าลูกได้แต่ว่าหมายถึงว่า ก่อนออกบ้านแล้วยังพ่อ ชุดอีหลาสแมนว่าพ่ออันนั้นให้พ่ออันนั้นเอาไปเด้แม่นบ่ล่ะ เพราะว่าในสคริปต์ก็คือไปนั่งน้ำกันอยู่แล้ว อีหลาอุ๋งอิง ลูกสาวข่อยนี่ไปอยู่น้ำกันต้องไปนั่งอยู่น้ำกัน แล้วหมอนอิงบัดนี้พ่อบ่มีชุดแลนลงไปหาชุดครับ หมอนอิงแล้วรายการมันจะ on air แล้วครับนี่ พ่อโจครับอีก5 นาทีอีก3 นาทีบ่ทัน พาดสองมาอีหลามานั่ง อีหลามานั่งตอนแรกนั่งด้วยกันกับลูก บัดนี้พ่อกล้อง เขาว่ามันหลายมันแย่กันเอาอีหลาเลยมานั่งฟังนี่ทั้งที่ว่าเพิ่นก็นั่งอุ้มเด้เพิ่นก็นั่งอุ้มลำแพนน้ำกันนี่ครับนี่ ตอนมาบัดนี้โซฟามันน้อย เลยบัดนี้ตากล้องเลยบอกให้ไปนั่งข้างพิธีกร แล้วบริบทบัดนี้เลยย่องมาความสำเร็จของบอสโจมาจากแล้วต่อไทยด้วยว่า พอกลับมากู้วงปึ๊บวงปังปังปังขึ้นปึ๊บแล้วอีหลามาแล้วมาเพื่อโยงเขาไปบัดนี้เวลาฮอดเวลาสิเบิดพวกอยู่หน้ากล้อง เลยบ่ได้เว้าหลาย
สวัสดีครับกลับมาพบกันในช่องศรีธนนชัยกันอีกแล้วนะครับก่อนอื่นต้องสวัสดี FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็ FC น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงทุกคนทุกท่านเลยกันแล้วกันครับ แน่นอนครับปัญหา ที่เกิดขึ้นส่งผลทำให้บอสโจน่าจะไม่สบายใจใช่ไหมครับจนถึงขั้นออกมาไลฟ์สดในการที่จะชี้แจงในประเด็นว่าทำไมอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงถึงไม่ได้ร่วมเฟรม feel ครอบครัวใน part แรกในรายการคุยแซบโชว์ใช่ไหมล่ะครับซึ่งแน่นอนครับก่อนหน้านี้นนทำคลิปชี้แจงไปแล้วว่ามัน เกิดปัญหาอะไรยังไง ซึ่งแน่นอนครับว่าตอนแรกคิดว่าจะเป็นในส่วนของรายการที่จัดเตรียมสคริปต์ให้ แต่บอสโจก็ได้ออกมาเปิดเผยแบบละเอียดเลยนะครับนนอยากจะสรุปให้ฟังแบบนี้คร่าวๆเลยบอสโจก็บอกนะครับว่าปัญหาตอนแรกเลยนั่นก็คือเรื่องชุดครับทุกคน ซึ่งแน่นอนครับก่อนหน้านี้หรือว่าวันออดิชั่นที่โดมสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแล้วก็พ่อโจยมนินทร์รวมไปถึงครูบี้ที่จะเตรียมเรื่องชุดให้เนี่ยได้มีการสื่อสารทำความเข้าใจกันแล้ว ก็คืออยากให้ก็คือให้อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยไปเอาชุดกับครูบี้ได้เลย แล้วก็ฝากพี่หมอนอิงเป็นธุระจัดการด้วยอะไรประมาณนี้แต่ต้องบอกกันต้องยอมรับกันแบบนี้ว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็งานเยอะพ่อโจยมนินทร์ก็งานเยอะรวมไปถึงที่จะลุยเรื่องคายอ้อด้วย ก็อาจจะเป็นการแบบสื่อสารกันคลาดเคลื่อน แล้วก็ทำให้การ สื่อสารเนี่ยเกิดความเข้าใจผิดว่าใครจะเป็นการเตรียมชุดอะไรยังไงเงี้ยจนถึง เดินทางมาคนละเส้นทางด้วยเนาะบอสโจก็เดินทางมาจากสารคาม ส่วนอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็เดินทางมาจากจังหวัดศรีสะเกษก็คือบ้านหนองคูพอมาประจบเหมาะกันตอนที่จะเข้ารายการแล้วทุกคนก็นี่แหละครับก็ทำให้การสื่อสารมันคลาดเคลื่อนส่งผลให้อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยไม่ได้ชุดไม่ได้เตรียมชุดที่ครูบี้จะเตรียมไว้ให้นั่นก็คือชุดกระโปรงที่จะเป็นลายดอกไม้เหมือนกับแม่นุชแล้วก็น้องลำเพลินลำแพนนั่นแหละครับซึ่งแน่นอนครับมีการเตรียมชุดไว้ให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับชุดขาวลายดอกไม้ แต่ก็เป็นการสื่อสารกันคลาดเคลื่อน ส่งผลให้พี่หมอนอิงเนี่ยต้องรีบไปหาชุดมาให้กับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก่อนที่จะเข้ารายการ ซึ่งแน่นอนครับมันไม่ทันจริงๆ ส่งผลให้รายการเนี่ยมันเข้ามาก่อน แล้วก็มีการเปิดตัวอย่างที่พ่อพ่อแม่ FC ได้เห็นในรายการสดคุยแซบโชว์นั่นแหละครับ ส่วน part 2อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็ถึงเดินทางเข้ามาร่วมรายการใหม่แค่นั้นเองนั่นก็คือประเด็นแรกที่บอสโจชี้แจงไว้แบบนี้นะครับว่าทำไมอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงถึงไม่ได้มาร่วมเฟรมตั้งแต่แรก แล้วทำไมถึงนั่งใกล้พิธีกรไม่ได้นั่งกับน้องอุ๋งอิ๋งไม่ได้นั่งกับแม่นุชหรือว่าลำเพลินลำแพนประเด็นนี้บอสโจก็ได้ชี้แจงไว้เช่นกันครับก็คือตั้งแต่พักชมโฆษณาแล้วเนาะแล้วก็กลับมา part ใหม่ก็คือนี่แหละครับได้มีเวลาเตรียมตัวเนาะแต่ว่าก็คือได้มีการมาเซตกันแล้ว พอได้ไปนั่งกันนะบอสโจบอกว่าอุ๋งอิ๋งนั่งข้างแม่นุชแล้วด้วย แล้วก็อุ้มลำแพนไปแล้ว แต่ว่าช่างภาพบอกว่าโซฟามันแคบไป ถ้าเกิดว่าจะให้เฟรมมันสวยเนี่ยอุ๋งอิ๋งอ่ะต้องเด่นๆเลยก็คือมานั่งข้างพิธีกรนี่แหละครับก็คือทำให้ part 2มาปั้งอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็มานั่งข้างพิธีกรแล้วก็สัมภาษณ์พูดคุยกัน ส่วนประเด็นที่ พ่อพ่อแม่ FC งงๆกันว่าทำไมถึงได้พูดถึงเรื่องคายอ้อน้อยจังทำไมโปรโมทคายอ้อน้อยจังหรือว่าทำไมโปรโมทอุ๋งอิ๋งน้อยจังพ่อโจชี้แจงเอาไว้แบบนี้นะครับว่าก็คือรายการคุยแซบโชว์เนี่ยเขาอยากได้ประเด็นที่เป็นการเปิดตัวแม่นุชอย่างเป็นทางการ แล้วก็ feel รายการเขาเนี่ยถามแซบอะไรแซบอยู่แล้วเขาก็ถามในเรื่องของเจาะลึกไป ส่วนตัวในเรื่องของ เรื่องส่วนตัวของบอสโจยมนินทร์นั่นแหละครับส่วนเรื่องของอุ๋งอิงหรือว่าพ่อลูกคู่บุญเนี่ยหากยังจำกันได้เคยมาออกรายการคุยแซบโชว์แล้วครับแล้วก็คลิปนั้น part นั้นน่ะติดมาแรงด้วยกับรายการคุยแซบโชว์เรียกได้ว่าตอนนี้ก็ล้านแตกกันไปแล้วแล้วก็นี่แหละครับพอมาวันนี้อยากได้เป็น feel ครอบครัวหรือว่าอยากได้เจาะลึกเจาะใจแม่นุชมากกว่าก็เลยถาม แล้วพออุ๋งอิงเพชรบ้านแพงเข้ามาใน part 2ก็มีการนี่แหละครับปูพื้นกันเข้ามาว่าพอมาถึงอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงเนี่ยทำให้สาวน้อยเพชรบ้านแพงดังขึ้นมาแล้วแล้วก็เบื้องหลังอ่ะเขาก็บอกว่าเวลาจะหมดต้องเข้า part 3แล้วอะไรอย่างเงี้ยส่งผลทำให้พูดอะไรไม่ได้เยอะแล้วพอเข้ามา part 3ก็เป็นการโปรโมทหนังคายอ้อก็ได้แนะนำตัวเล็กๆน้อยๆก็หมดเวลา1ชั่วโมงทุกคน control ได้ขนาดนี้ก็ถือว่าสุดยอดแล้วละครับสำหรับหลังบ้านแล้วก็ปัญหาอุปสรรคที่มันเกิดขึ้นที่ทั้งที่เราไม่ได้เห็นมาก่อนแล้วก็เขาก็ manage งานจนจบจนลุล่วงไปได้ด้วยดีก็ถือว่าสุดยอดแล้วก็ไม่ได้โทษใครแล้วก็ไม่ได้บอกว่าใครถูกใครผิดนะครับแต่ว่าสิ่งที่บอสโจออกมาชี้แจงในครั้งเนี้ยก็ถือว่าดีแล้วนะครับที่จะทำให้พ่อพ่อแม่แม่หลายๆคนที่อาจจะค้างคาใจหรือว่าอาจจะเข้าใจผิดในประเด็นต่างๆเนี่ยจะได้ get แล้วก็อาจจะได้แบบเฮ้ยมันเป็นแบบนี้นี่เองอ๋ออะไรอย่างเงี้ยก็จะได้สบายใจกันไปแต่นั่นอยากจะสรุปให้ฟังแบบนี้สำหรับประเด็นครอบครัวเนี่ยนั่นทำคลิปย้ำไว้หลายๆคลิปแล้วว่ามันเป็นภาพยืนยันมาตลอดเวลาตลอดระยะเวลา 2-3 ปีที่ไม่ว่าจะเป็นทั้งพ่อโจแม่นุชเนี่ยแสดงออกถึงความรักความเอ็นดูที่มีให้อุ๋งอิงเพชรบ้านแพงเนี่ยมาโดยตลอดแต่มันจะมาแบบรู้สึกว่าอาศัยความไม่เชื่อใจกับแค่ การออกรายการรายการเดียวเนี่ยมัน ไม่เป็นธรรมสำหรับ ทั้งสองคนหรือว่าทั้งครอบครัวเขานั่นแหละครับแต่ว่าบอสโจก็ได้ชี้แจงในเรื่องของประเด็นลูกธุรกิจด้วยนะที่ว่ามีการบอกว่าในคอมเมนต์นะในคอมเมนต์รายการคุยแซ่บโชว์ว่าลูกธุรกิจทำไมนู่นนี่นั่นอะไรประมาณนี้บอสโจก็บอกยืนยันเลยว่าใช่ทำธุรกิจบอสโจเป็นคนที่ทำธุรกิจทำวงสาวน้อยทำหนังคายอ้อแล้วก็ทำนี่แหละครับพาอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงเนี่ยทำธุรกิจ ก็คือพอทำธุรกิจมันก็จะได้เงินแล้วก็ win-win ก็คือบอสโจได้อุ๋งอิงได้ก็คือลูกอยู่แล้วปกติแล้วก็ลูกธุรกิจก็คือพาลูกทำธุรกิจนั่นแหละครับนี่ก็คือประเด็นที่บอสโจชี้แจงแล้วก็รายละเอียดต่างๆยิบย่อยก็เป็นการนี่แหละครับชวนกันไปดูหนังคายอ้อกันที่บอสโจไลฟ์สดก็คือประเด็นที่เราอยากจะทำคลิปในวันนี้ ก็พอเข้าไปฟังแล้วก็คืออยากจะสรุปรายละเอียดคร่าวๆมาให้พ่อพ่อแม่ FC ได้รับชมรับฟังกันเผื่อใครที่ไม่ได้ไปฟังไลฟ์สด พร้อมกันหรือว่าไปฟังย้อนหลังนั่นแหละครับก็คืออยากจะมาชี้แจงว่าบอสโจเนี่ยชี้แจงในประเด็นนี้แล้วนั่นก็เอ๊ะอ๋ออยู่อ้อโอเคมันเป็นแบบนี้แต่ว่าก็คือคลิปก่อนหน้าเนี่ยต้องทำคลิปไปว่ามันอาจจะเป็น ในส่วนของการจัดสคริปต์รายการหรือเปล่า แน่นอนครับ วันนี้หลังบ้านน่าจะวุ่นกันเลยทีเดียว เพราะว่ามันมีปัญหาเรื่องชุดมาก่อนหน้า แล้วก็รายการมันจะเข้าแล้วส่งผลให้ต้องเปิดตัวในส่วนของพ่อโจแม่นุชลำเพลินลำแพนแล้วก็ YouTube ก่อนแล้วอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็ต้องมาหาชุด ส่วนมาหาชุดหาสีขาวไม่ได้ก็หาสีชมพูไปก่อน แล้วก็ใส่มาสุดท้ายแล้วก็ part 2ทำไมไม่นั่งใกล้แม่นุชทำไมต้องมานั่งข้างพิธีกรนี่แหละครับก็คือโซฟามันเล็ก แล้วก็มากระจายความ มุมมองของช่างภาพเนี่ยมันจะเป็นการที่จะทำให้อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเด่นกว่า แล้วทำไมถึงพูดอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงไม่ได้เยอะทำไมต้องเจาะใจแม่นุชก็ประเด็นวันนี้เพื่อเป็นการที่จะมาเปิดตัวในส่วนของแม่นุชแล้วก็มาเจาะใจแม่นุชนั่นแหละครับสำหรับรายการคุยแซบโชว์แล้วทำไมคายอ้อถึงโปรโมทน้อยจังเนื่องด้วยเวลาที่มันบีบมาจนสุดท้ายแล้วก็ได้แนะนำตัวกันทีละคน2คน3คน เท่านี้ก็ถือว่า control ได้สุดๆแล้วนะครับสำหรับรายการสดเรียกได้ว่าก็ไม่มีใครถูกใครผิดครับแล้วก็บอสโจก็ได้ออกมาชี้แจงเป็นที่เรียบร้อยแล้วว่าประเด็นแบบนี้มันเกิดขึ้นแบบนี้มันไม่ได้มีปัญหามันไม่ได้เกิดขึ้นจากใครหรอกมันเป็นความการสื่อสารที่เข้าใจผิดกันมากกว่าแล้วก็นี่แหละครับไม่มี อะไรที่มันเป็นประเด็นที่จะต้องมาดราม่ากัน สรุปภาพรวมก็ประมาณนี้และแน่นอนครับวันพรุ่งนี้แล้วก็จะเป็นวันเกิดของวันคล้ายวันเกิดของลูกสาวหรือว่าน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง 13 กรกฎาคม 2568 บอสโจก็จัดหนักจัดเต็มให้ลูกสาวเลยเห็นไหมแล้วครับว่าทุ่มเงินอีกประมาณครึ่งล้านเลยสำหรับ part ของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะส่วนคายอ้อส่วนไหว้คายอ้อส่วนเปิดตัวหนังอีกก็หมดเป็นล้านแน่นอนสำหรับวันพรุ่งนี้นี่ก็คือเป็นอีกหนึ่งเครื่องการันตีเป็นอีกหนึ่งเครื่องยืนยันว่าบอสโจเนี่ยให้ความรักความเอ็นดูน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงขนาดไหนพ่อพ่อแม่ FC ที่ฟังแล้วก็น่าจะจินตนาการตามนั่นเนาะนั่นก็ไม่ได้บอกว่าจะออกมาแก้ตัวแทนบอสโจหรือว่าจะออกมาปกป้องใครอะไรยังไงหรือว่านั่นอะรายงานข่าวตามข้อเท็จจริงอยู่แล้วแล้วก็ไปรับฟังมาแบบนี้ก็นำมาสื่อสารให้กับพ่อพ่อแม่ FC ได้เข้าใจกันแบบนี้ไม่ได้มีการบิดเบือนหรือว่าโยกย้ายประเด็นอะไรยังไงให้มันดูสับสนวุ่นวายตรงประเด็นที่สุดแล้วสำหรับประเด็นดราม่าแอบแอบดราม่าดีกว่าไม่ได้บอกว่าจะเป็นประเด็นดราม่าแรงอะไรเป็นแอบแอบดราม่าในกลุ่มคนเฉพาะที่เขาอาจจะรักลูกสาวเขาจริงๆแต่ว่าแค่เห็นแล้วแค่ใจร้อนไปนิดนึงแล้วก็อาจจะพิมพ์อะไรไปที่มันเกิดความไม่สบายใจกันทั้งสองฝ่ายบอสโจก็เลยออกมาชี้แจงในประเด็นต่างๆให้เกิดความเข้าใจเป็นที่เรียบร้อยนี่แหละครับภาพรวมที่เกิดขึ้นก็ ประมาณนี้แล้วก็เตรียมไปร่วมส่งกำลังใจในวันคล้ายวันเกิดของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงในวันที่ 13 กรกฎาคม 2568 กันใครไปไม่ได้เข้าชมไลฟ์สดร่วมส่งกำลังใจให้กับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงกันครับ และหากใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องศรีธนนชัยไว้ด้วยกันแล้วกันครับหากมีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงวงการหมอลำหรือว่าวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็จะหยิบยกประเด็นเหล่านี้มาเล่าให้กับพ่อแม่ FC ได้รับชมรับฟังกันสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ